สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกับเปียอีกแล้วจ้า มาพ้อกันมื้อนี้เมนูแซ่บๆ ตีนไก่ตีนใหญ่ๆจุกๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องตีนไก่พี่น้องคะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับเมนูนี้หลังจากที่ห่างหายไปโดนเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งค่ะนี่ น้ำ น้ำยาขนมจีนเฮ็ดเองนัวๆเผ็ดๆข้นๆค่ะพี่น้องเบิ่ง เข้มข้นมากเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันค่ะ มื้อนี้ได้แคบหมูกรอบๆมาพร้อม แล้วก็กะหล่ำปีฝอยค่ะ กะหล่ำปีของพี่พัดของดีอีสาน แซ่บอีสานบ้านนาพี่น้องค่ะ แล้วก็ผักสลัดจ้ะ มามามาพี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ พี่ ตีนบักใหญ่ๆ <laughs> เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง โอ้ย จุกๆ ซื้อกินมันได้น้อย เฮ็ดกินเองได้แบบหลาย ตีนใหญ่ๆจุกๆไปเลยจ้ะ มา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 หยุมนำกัน หยุมอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง หยุม หยุม ยับเข้ามา ยับเข้ามาพี่น้องจ๋า เอิ้นกินให้ยับเข้ามาค่ะเพิ่นว่า อืม แซ่บค่ะ ตีนใหญ่ๆอวบๆค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องจ๋า มาหยุมนำเปียพี่ แคบหมูก็กรอบๆพี่น้องค่ะ ผักอีตู่สองสามยอด จักเป็นหยังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผักอีตู่มันบ่งามแหมค่ะ บ้านพี่น้องเป็นคือบ้านเปียบ่ ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยกำลังสิงามยอดก็ดำลง อืม โอ้ย กินเมนูที่ชอบกินเมื่อไหร่ก็แซ่บพี่น้องคะ ของมักของโปรด ผักพี่พัดนี่ก็กรอบกรอบค่ะพี่น้อง หัวใหญ่ๆ กินอยู่สองอาทิตย์แล้วบ่ทันเบิด อืม อืม การันตีความแซ่บค่ะพี่น้อง เทิงกินเทิงย่อยคาง <laughs> แซ่บหลาย อืม อืม เบิ่งพี่น้อง อืม เส้นยาวหลาย เส้นยาวหลายก็เลยสิดีดเข้าตาพี่น้อง อืม ค่ะ มาพี่น้อง ให้แบบเค็มๆข้นๆเลยเด้อค่ะ เนื้อปลายังเป็นตอนอยู่ตำบ่แหลกปานใด อืม หนีไปมันบ่ทันฮอดบทเจ้า มื้อใดก็ได้ญาดกันกินกับแมงวัน อืม กินไปแซ่บไป อื้อหือ สดว่ะ แซ่บจนคำสุดท้าย ไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องคะ จั่งใดก็ให้กำลังใจเปียจ๋าพาแซ่บทั้งสองช่องทางเด้อจ้าพี่น้อง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ แล้วก็ช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ